ไม่ได้เป็นคนที่หลายใจ แต่ให้เลือกได้ขอเลือกหน่อย คนคิดแบบเดียวกับฉัน ก็คงมีไม่ใช่น้อย ที่ยังคอย ไม่ใช่ว่าไม่ มันคงจะดีถ้าเธอเหงาเหงาอยู่เหมือนกัน แค่บอกกับฉันว่าตอนนี้เธอไม่มีใคร รู้สึกเหมือนฉันหรือเปล่า
เฮ้ยเล็ก หนูอยู่บ้านคุณลินซี่วันเนี้ย คิดถึงกูจนทนไม่ไหววะ
บอส เป็นอะไรบ้างเนี่ย บอสหันหน้ามาหน่อยสิ หน้าตาดูเหมือนแบบไม่สมหวังเรื่องความรักเลยนะ
ผมจบแล้ว
สงสัยมันไปโดนอะไรหนักๆมาแน่เลยว่ะด็อกเตอร์มาถึงนะ กระดกเอากระดกเอาโอกโอกโอกอยู่นั่นแหละ สงสัยอยากเมามั้ง
เมาเหล้านี่นะ เช้ายังส่าง แต่เมารักเนี่ยยังไม่ส่างซา มีแต่แฮงกับแฮง
จริงหรือ
จริงสิ
นี่พูดก็พูดเถอะ ด็อกเตอร์เนี่ยก็ น้ำเน่าเหมือนกันนะ
หิวน้ำไหม
ไม่เป็นไร เออด็อกเตอร์ ผมมีอะไรจะถามด็อกเตอร์นิดนึงอะ
ว่า
นี่มันบ้านใครกันแน่
บ้านฉัน แล้วเนี่ยแก้วเหลืออีกใบนึง ล้างให้หมดด้วย ไม่สะอาดนะ ไม่เห็นมีฟองเลยเนี่ย
ครับ
Don't know where I'm at. I'm standing at the back, and I'm tired of waiting. Waiting here in line, hoping that I find what I've been chasing.
บอส บอส กาแฟ ความร้อนนะคะ
ขอบคุณครับ
บอส เราเป็นเพื่อนกันนะ
ขมมากเลยอะ
ไม่เลยค่ะ บอส เราเป็นเพื่อนกันนะ ทำไมมีอะไรต้องเก็บเอาไว้คนเราจะมีเพื่อนไว้ทำไมเนี่ย
คือผมอยากจะ พูดออกมาตอนนี้ครับ
บางที ถ้าพูดมันออกมาบ้างมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ พวกเราช่วยบอสได้นะ
ครับ ป่วยไหมเนี่ย
โอ้ ไม่ต้องใส่เสื้อแล้วมั้งอย่างเงี้ยด็อกเตอร์
นี่แกยังอยากมีชีวิตตื่นลืมตามาดูโลกอีกไหม หืม
กาแฟผมมันขมอะครับ ด็อกเตอร์ช่วยไปเติมนมเพิ่มให้ผมหน่อยนะครับ
อย่างเงี้ยมันคงไม่พอหรอกค่ะบอส
มันคงจะดีถ้าเธอเหงาเหงาอยู่เหมือนกัน แค่บอกกับฉันว่าตอนนี้เธอไม่มีใคร รู้สึกเหมือนฉันหรือเปล่าจะผ่านคืนนี้ไปได้อย่างไร ก็บอกมาเธอว่าเธอเหงาเหงาอยู่เหมือนกัน ไม่อยากจะฝันค้างคนเดียวหรอกใช่ไหม อย่าเลยนะคนดีอย่าปล่อยให้เหงาเข้ามาทำร้าย ก็หวังว่าเธอนั้นจะใช่ และมีอะไรที่คล้ายกัน ที่ฉันยังไม่เห็ บทเฉลย ยังไม่เคย มันคงจะดีถ้าเธอเหงาเหงาอยู่
บอส อกหักเนี่ยแต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องดูจนขนาดนี้ไม่ใช่หรอ บอส ไปอธิบายให้คุณลินเขาเข้าใจสิคะ
เขาไม่ฟังผมแล้วล่ะครับ
เรื่องบางเรื่องเนี่ยนะมันก็ต้องใช้เวลา ตอนเนี้ยคุณลินเนี่ยเขาอาจจะยังร้อนอยู่ก็ได้คงฟังอะไรยากนิดนึง แต่บอสต้องอดทนรอหน่อยนะ
ผมก็รอมาตลอดอยู่แล้วนี่ครับ รอให้ลินรับรักผม รอให้ลินเชื่อใจในตัวผม แล้วก็รอให้ลินพร้อมที่จะเปิดใจกับผม แต่ทั้งหมดที่ผมรอเนี่ย ก็แค่หวังว่า สักวันหนึ่งลินจะเข้าใจในตัวผมบ้างนะครับ
อย่าเพิ่งท้อสิบอส
ลินเขาไม่มีวันกลับมาหาผมแล้วครับดร.
ความจริงก็คือความจริงนะคะบอสสักวันหนึ่งอ่ะคุณลินเขาก็ต้องรู้ว่าบอสรักคุณลินจริงๆ
เอาเป็นว่าผมขอบคุณด็อกเตอร์มากเลยนะครับ
เอาเฮ้ยไปไหนวะ เป็นอะไรของมันอะ เฮ้ย เฮ้ยสาวมหาลัยใส่เสื้อรัด ไหน
มันคงจะดีถ้าเธอเหงาเหงาอยู่เหมือนกัน แค่บอกกับฉันว่าตอนนี้เธอไม่มีใคร รู้สึกเหมือนฉันหรือเปล่าจะผ่านคืนนี้ไปได้อย่างไร ก็บอกมาเธอว่าเธอเหงาเหงาอยู่เหมือนกัน ไม่อยากจะฝันค้างคนเดียวหรอกใช่ไหม อย่าเลยนะคนดีอย่าปล่อยให้เหงาเข้ามาทำร้าย ก็หวังว่าเธอนั้นจะใช่ และมีอะไรที่คล้ายกัน หวังว่าเธอจะคิดเพื่อใจเอาไว้แบบฉัน อยู่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่อยากรักใคร แต่ยังไม่เจอที่ใช่เล ย มันคือเรื่องราวที่ฉันยังไม่เห็นบทเฉลย ยังไม่เคย มันคงจะดีถ้าเธอเหงาเหงาอยู่เหมือนกัน แค่บอกกับฉันว่าตอนนี้เธอไม่มีใคร รู้สึกเหมือนฉันหรือเปล่าจะผ่านคืนนี้ไป
เอางี้ไหม ให้ใหญ่อะปลอมตัวไปลักพาตัวคุณลินแล้วให้เล็กไปช่วย นี่
เฮ้ยจิว นี่มึงว่างช่วง2 ทุ่มมากเกินไปป่าวะ ที่มึงพูดมาเนี่ยมันละครหลังข่าวเลยนะมึง มันต้องอย่างกูเว้ย ให้เล็กเนี่ยไปดักฉุดคุณลินเว้ย แล้วรวบหัวรวบหาง ฉุดไปกระท่อมกลางป่า เอานี่แหละเว้ย ฟ้าฝนนะก็จะเป็นใจเว้ย นะเนี่ย เด็ดวะ
นี่มึงคงว่างหลัง5 โมงเย็นใช่ไหมเนี่ย พูดเป็นละครเย็นเชียวไม่ได้ต่างกับกูเลย
พอเลยทั้งคู่อ่ะ นี่ฉันเริ่มสงสารบอสแล้วนะที่มีเพื่อนอย่างพวกแก แล้วก็พวกแก ปลวกทั้งคู่เลยอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เฮ้ยจิ๋ว แล้วเมื่อวานมึงหายไปไหนมา นี่อย่าบอกนะว่า เมื่อวานน่ะ มึงแอบไปดูละครหลังข่าวมาอีกแล้วใช่ไหม
ไม่จบใช่ไหมมึง ไม่จบใช่ไหม
ก็กระเป๋า หรือว่ามึงไปหากิ๊กหนุ่มหล่อ หรือว่าสาวสวย ฮะ แล้วจะบอกไว้ก่อนนะเว้ย คราวนี้เนี่ยถ้ามึงป่วยอีกเนี่ย กูพามึงไปหาหมอไม่ได้แล้วนะเว้ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูพามึงไปเอง
กูไม่ได้ป่วย
ก็ถ้ามึงไม่หยุดพูดอ่ะ มึงได้ป่วยแน่
มันคงจะดีถ้าเธอเหงาเหงาอยู่เหมือนกัน แค่บอกกับฉันว่าตอนนี้เธอไม่มีใคร รู้สึกเหมือนฉันหรือเปล่าจะผ่านคืนนี้ไปได้อย่างไร ก็บอกมาเธอว่าเธอเหงาเหงาอยู่เหมือนกัน ไม่อยากจะฝันค้างคนเดียวหรอกใช่ไหม อย่าเลยนะคนดีอย่าปล่อยให้เหงาเข้ามาทำร้าย ก็หวังว่าเธอนั้นจะใช่ และมีอะไรที่คล้ายกัน หวังว่า มันคือเรื่องราวที่ฉันยังไม่เห็นบทเฉลย ยังไม่เคย มันคงจะดีถ้าเธอเหงาเหงาอยู่เห เหมือนกัน แค่บอกกับฉันว่าตอนนี้เธอไม่มีใคร
น้องสองคนอยากกินอะไร สั่งเลยนะครับ วันนี้พี่เลี้ยงเอง เลี้ยงหมดเลย
ทั้งหมดนี้พี่จะเลี้ยงหน่อยอะคะ
โอ้ย เยอะกว่านี้พี่ก็เลี้ยงได้ครับ
อย่าเลยนะคนดีอย่าปล่อยให้เหงาเข้ามาทำร้าย
เดี๋ยวพี่จะแทงให้น้องดูพี่เนี่ยแทงทีเดียวเนี่ย มันล่มหมดทั้งโต๊ะเลย ไม่เชื่อ ไม่เชื่อต้องดู ให้น้องเฟิร์นเรียกว่าจะให้พี่แทง บอกพี่มาเลย
ตรงไหนดีอะคะ หนุ่ม
ผมแล้วนะ พี่เนี่ย แชมป์สนุกเกอร์
คือเรื่องราวที่ฉันยังไม่หมดเฉลย ยังไม่เคย มันคงจะดีถ้าเธอ
เก่งจังเลยค่ะ
เหมือนกัน แค่บอกกับฉันว่าตอนนี้เธอไม่มีใคร รู้สึกเหมือนฉันหรือเปล่า
พี่แทงลงนะนี้น้องสองคนให้รางวัลพี่นะ งั้นเดี๋ยวพี่ต้องเลือกสองลูกนี้ ลูกสีแดงก็ต้องเข้ากับคนใส่เสื้อผ้าสีแดง ใช่ งั้นพี่ให้ลูกนี้นะ
พี่เมาแล้วนะคะ
คนแบบพี่อะ ไม่เมาหรอก มานี่มา เรา โอ้วันนี้มีความสุขมากเลยอะ
น่าจะเมามากนะคะเนี่ย
เพราะว่าดื่มเท่าไหร่พี่ก็ไม่เมาอ่ะ พี่ก็เลยไม่ค่อยอยากดื่มแล้วอะ เสียเวลา เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า จริงนะครับ
ไม่ได้เป็นคนที่หลายใจ แต่ให้เลือกได้ขอเลือกหน่อย คนคิดแบบเดียวกับฉันก็คงมีไม่ใช่น้อยที่ยังคอย ไม่ใช่ว่าไม่อยากรักใคร แต่ยังไม่เจอที่ใช่เลย มันคือเรื่องราวที่ฉันยังไม่เห็นบทเฉลย ยังไม่เคย มันคงจะดีถ้าเธอเหงาเหงาอยู่เหมือนกัน แค่บอกกับฉันว่าตอนนี้เธอไม่มีใคร รู้สึกเหมือนฉันหรือเปล่าจะผ่านคืนนี้ไปได้อย่างไร ก็บอกมาเธอว่าเธอเหงาเหงาอยู่เหมือนกัน ไม่อยากจะฝันค้างคนเดียวหรอกใช่ไหม อย่าเลยนะคนดีอย่าปล่อยให้เหงาเข้ามาทำร้า
เร น เรน ผมขอโทษ
ย ก็หวังว่าเธอนั้นจะใช่ และมีอะไรที่คล้ายกัน หวังว่าเธอจะคิดเพื่อใจเอาไว้แบบฉัน อยู่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่อยากรักใคร แต่ยังไม่เจอที่ใช่เลย มันคือเรื่องราวที่ฉันยังไม่เห็นบทเฉลย ยังไม่เคย มันคงจะดีถ้าเธอเหงาเหงาอยู่เหมือนกัน แค่บอกกับฉันว่าตอนนี้เธอไม่มีใคร รู้สึกเหมือนฉันหรือเปล่าจะผ่านคืนนี้ไปได้อย่างไร ก็บอกมาเธอว่าเธอเหงาเหงาอยู่เหมือนกัน ไม่อยากจะฝันค้างคนเดียวหรอกใช่ไหม อย่าเลยนะคนดีอย่าปล่อยให้เหงาเข้ามาทำร้าย